เปลี่ยนแนว
สำบายดีพี่น้อง สำบายดี FC ทุกท่านทุกหม่อง ทุกช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาดำนาคือเก่าพี่น้อง ดำนาบ่าวเทินพี่น้อง มาสามมื้อนี่พี่น้องเอ้ย มาซอยเพิ่นเด้อ ห้ามบ่ได้เฮ็ดนาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
บ่บอยพี่น้อง
โอ้ย มื้อนี้ได้โอกาสสาวจ่อย
อากาศเนาะ อากาศเย็นเนาะ อากาศเย็นเนาะ
อากาศเย็นดี
แม่น
จะเปลี่ยนนิดนึงเนาะ
อากาศเปลี่ยนบ่ โอ้ย มื้อนี้มาทิปงานพี่น้อง มาทิป พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้อง เจ้เมาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ่าวคำตันพี่น้อง มาพี่น้อง มาดำนาซอยเพิ่นอีกแล้วพี่น้อง
สบายดี สบายดี FC สาวจ่อยเด้อ แล้วก็ FC บ่าวคำตัน
บ่าวเทินพี่น้อง มาเพิ่น บ่าวเทินเพิ่นก็มาดำนาพี่น้อง นาเพิ่นเองหั่นแหละ เจ๊ดำพี่น้อง
แดดแฮง ซาใจอยากเปิดหมวกโชว์อยู่พี่น้องเอ้ย
บ่าวคำตันแดดแฮงว่าซั่น แหมหน้าแหมตาว่าซั่น พี่น้อง สังเกตเบิ่งก้าเฮาพี่น้องพุ้น แม่บ่าวเทินพี่น้อง จำม่วนเนาะ มีแต่ไฮ่อ่อนๆ เนาะ
คนหลายมื้อนี้ คนหลาย คนหลายม่วนมื้อนี้
ม่วนพี่น้อง
โอ้ย อย่าไปวิดใส่นะ ให้มันลวกครับ ใส่ข้อมาให้มันลวก
ใช้เก็บหมกข้าวพี่น้องไอ้ผู้แตกก้อนผู้เขียวเขียว
โอ้ เขาเป็นบางงาม
เนาะ เขียวงามแต่ขวา ใส่ปุ๋ยหลายเด้อ
หว่านปุ๋ยพอแต่จะลอยจะลอย
มันบ่พอจ้ะ มามื้อนี้บ่ได้เลย เขาของเขาไปหว่านน้ำ
มื้อนี้สาวซุยมาดำนาซอยพี่น้องเอ้ย
ดำนาซอยป้าดำพี่น้อง
แม่น
สาม
สี่สอบพุ้นนะ
มาหว่านหว่าน
สังเกตดำนาพี่น้อง หลายอีหลี
งัวหลายกับสามสอบว่ะ
งัวหลาย
ไปใส่วะ ชวนคิดไว้
แม่ก็จะพักจะอยู่นั่นก็นี่ เจ้าน้องก้อนเนี่ยก็ให้
สังเกตไถนาพี่น้องพู้น ไถไฮ่นา น้ำก็บ่มี ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย มีแต่แดด พากันหัวหยัง
จักข้างเอียง
อ้าว ก็จะว่าได้ ฝนก็บ่ตกให้เนาะพี่น้อง แล้วจูน้ำดำ
อ๋อ ที่แห้งๆ เนี่ยบ่
จมมุ่นพี่น้อง เออ จมมุ่นว่าซั่น
ซีมอยู่กับพี่น้องอยู่บ่ ซีมกัน
ฝนก็บ่ตกให้พี่น้องเอ้ย มีแต่จูน้ำดำหั่นแหละ น้ำถ่าฝนพี่น้อง น้ำถ่าฝน ฝนบ่โหยให้ซะ
น้ำใหญ่เชียวเสเบอะเสวยสั่งสต็อปเลยพี่น้องเอ้ย
หน้าถ้าซุยเพิ่นก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง แต่ก็แล้วเด้อ หน้าเพิ่นก็นะ
ปลามาปล่อยลาย
ปล่อยปลาลายเนาะ
ก็พอดีโลด
ปล่อยปลาลายบุญบ้านนี่ก็จวดแล้วกันแนว
ปลาเลี้ยงแล้วปล่อยเนาะ
ตัวใหญ่ได้พี่น้องเขา
บ่ แบบว่าสิเกอะ แบบว่าสิเกอะหัวอาหารเนาะ
ปีกายนี่ซุยโดดปลาจักไปใส่เบิดบ่ เว้นมีปลามีหยัง
บ่หลาย บ่หลายปีกายเนี่ย
เออ
ปีกายนี่ก็บ่หลายพี่น้อง ปล่อยปลาปีกายนี่ก็
เบิดไปแล้วกินทะเลกันเนาะ
เนาะ ตึกกินคู่มื้อคู่มื้อบ่ ตึกกินคู่มื้อพี่น้องเอ้ย ก็ได้ปลาเบิด
บ่ได้น้องน้อยก็คันว่าอาหารพ่อมันน่ะโอ้ย
เขาบ่คิดขาดมาใหญ่เลย
ปลาเนาะ เขาตึก
ตัวบ่ใหญ่ไปตึกมื้อนั้นจนแห้ง
ปลาหลายเกินโพดน่ะเนาะ นี่ต้นใหญ่ๆ ได้ปลา ปลาหยังก็เขาว่าปลานิลบ่ ปลาหยัง ถ้าใผอยากกินปลาพี่น้อง หมุดจอเด้อพี่น้องเด้อ หมุดจอมากินนำกัน
โอ้ย ไอ้บ่าวใจนั่งเล่นเกมใส่แว่น คุยเอาลงสตอรี่มันจะเป็นคือคักว่ะ เท่ เท่ดีอยู่
สตรอเบอรี่บ่
เท่ดี
ใส่แว่นตาข้างในแล้วบ่
เดี๋ยวหัวชนก้นแล้วบัดนี้
สตรอเบอรี่บ่ ดำนาม่วนๆ พี่น้อง ดำนาม่วน ตากแดดตากหน้า
มาแต่ปากซองเห็นเขาขางทาง
เออ
รถเพิ่นแห้งเนาะ ของดีของดี มาเก็บมาใส่ข้าว
ข้าวเหี่ยว ของดีซ้ำบ่จ๊ะ
ผู้ไถนากับไถนาพี่น้อง คือว่าใช้ท้องมือว่าใช้คำแพง
สาวแพงสบายดีพี่น้อง จักหน่อยสิว่าผู้เด้อ
ม่วนเนาะดำนาเนาะ
ใส่วอร์มยันบ่จื้อ สาวแพงสบายดี
แม่ หมู่ก็หมู่เปียกบ่ผมมีแต่ขี้ตมนี่
เคยเฒ่าสบายดีแล้ว
สบายเลยแหละพี่น้อง เด้อพี่น้องมาดำนานำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้ป้าเมากับสาวแพงมาสับเอาคือว่า สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง FC สาวจ่อย
รอบสองพี่น้อง
อย่าลืมติดตามชมช่องสาวแพงนะเด้อพี่น้อง
อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่องสาวแพงพี่น้อง
ตามชมป้าเมาป้าแปรนะเด้อค่ะเด้
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
อ ขอบใจสาวจ่อยเด้อที่มาดำนาซอยป้าดำ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ถามเพิ่นว่าซะมื้อที่สามแล้วว่าซะ
สามมื้อเลยพี่น้อง เฮามาซอยเพิ่นละ
เออ มื้อที่สามแล้วค่ะ
แม่น
เจ้าไปอยู่ไสมา เจ้า
ใจดีเพราะ
ม่วนม่วนพี่น้อง ดำนาตากแดดตากหน้าม่วน ม่วนคักปานหยัง
โอ้ย ดำนาตากแดดบัดม่วน
เออ ม่วนได้เนาะ ดำนาเนาะ ดำนาอ่อน
ดำนาอ่อน
แม่น มันดินดากเด้
ว่าง่ายครับ
ฮะ
ลงแขกเนาะมื้อนี้
ฮะ
ลงแขก
เออ
ลุ่มเด้
พวกพี่น้อยก็หลายคนอยู่ได้
หลายคนนี่เขาเอิ้นว่าลงแขกเฮ้ย
ลงแขกพี่น้อย
ลงแขกพี่น้อย
โอ้ย แสบตาเลยบัด
แต่คือสมเคราะห์ดีเนาะ
เมื่อวานนี่เธอถ่ายภาพงามงามบ้าน
เอาขึ้นหน้าปกดิ
บ่ มันบ่ชัด เอานะ เธอถ่ายสั้น
เออ
เมื่อวานนี่งามหลายเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
งาม ป้าเมากับเขาเบิ่งช่องสาวจ่อยคือกัน
แม่น บ่ พอเฮาขึ้นหน้าปกให้เห็นแบบใด
คือวานนี่แล้ว ภาพงามเมื่อวานนี้
ผู้ไถนากับไถนาพี่น้อง
เออ เบิดแล้วน้องสระมันน่ะ
โอ้ย มีแฮงดีพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่พี่น้องสิบ่ได้ยินเสียงเนาะ มีแฮงพี่น้อง ผ่อนไถ
คนว่าได้ยินเสียงรถไถแล้วคิดฮอดบ้านเลยสาวจ่อย
แม่น
ถ้าแม่นมาเห็นกันตอน มาเห็นเขาไถกล้วย ผงใดผงหนึ่งเนี่ยสิคิดฮอดอดีตเนาะ
เออ
มันหักบ่มีแหละ
แม่น บ่ แต่การสมคอยนั้นมีแต่ไถควายนะ แต่อดีตเนาะ อยู่กับพ่อกับแม่ เออ ไถควาย คาดควายเนาะ ควายเมือกับ
มันไปดำมามือไปถือขี้ควาย
เออ ว่าแล้วไว้
มื้อนี้นับเบิ่งเด้อ เฮาจ่อยจักคน
มื้อนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 คนพี่น้อง
10 คน
11 ค่ะ
11 พอดี
จ้า
11 อยู่ไสเฮ้ย
เด้
แม่นติ
เอาขนาดเบิ่งฮะ
สอง สี่ หก แปด บ่แม่น 10 ติเฮ้ย
สิทั้งหมักลัดเด้ มันไปเลี้ยงหัวเด้
สอง สี่ หก แปด 10
11
11 อยู่ไสนั่น
เด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เออ
10 คน
นับผิดพี่น้อง
แดดมันลงแฮงพี่น้องเอ้ย ตาก็เริ่มลาย
บ่ได้ตาลายพี่น้อง นับผิดพี่น้องเอ้ย
แดดมันแฮงโพด ลายตาย้อนได้
สิเอากับข้าวเคี่ยวพี่น้องเอ้ย สิเป็นท่งพุ้น
ว่าพี่เด้อกระติกเด้อ
ฝนก็บ่ตกให้เนาะ ฝนก็ได้ คือนะครับ ตะกี้เนาะ นำกับพ่อกับแม่ดำนาพงเด้ สักลุงจ้ะ โอ้ย หัวโปมือต้นแดงหมดฮะ สักลุงเนาะ มันมีน้ำดำห้วย ดำพงเว้ย พ่อพาดำเหินดำที่เจ้าแม่กับลูกเนาะ สองคนดำ
หาได้ 6,000 เอ็ดนะคะ
6,000 บ่
น้องลิงหนังนะคะหน้า
ไอ้ฝากที่ว่าเอาบ่
ก็บรรยากาศรอบๆ น้ำเฮ้ย เขาก็เจ้า
อากาศร้อนๆ พี่น้องพุ่น แถวทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง โอ้ เป็นทุ่งก็เริ่มเขียวพี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ จุกคุ้งหัวให้หน้าพี่น้อง ดูเลาะๆ พี่น้อง
เอาหน้าจอให้กับคนอยู่ลาดอยู่การเขาต้ม
เออ โอ้
ยังว่าออกแดดแนวแนวบ่เห็น
ดูเลาะๆ พี่น้อง อากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง มาทำนี้ก็ขอลาไปคลิปเดียวพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่องสาวจ่อยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง พ้อใหม่คลิปหน้า สำหรับสบายดี ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย